นี่มันมัโอ้ตัวใหญ่ตพี่เนาะนี่มันตุ้ตังซองตัซองตันีก็กินเล่นยโอ้ตัวใหญ่ตพี่เนาะยยกเ้ยโอ้ยลงใหญ่ตพี่เนาะไปออกก่อนนี่่โอเคทันบ้านโอัเนัมาพียนสัมเพียนพี่เนา

บายนี so first, is the pool, the ้สองนู้นของมันนอกวันนี้เฮาจะมาอันไซเบ็ดน้ำพองหินหนอกไซเบ็ดอันยืดดมันมูเป็ดเหล่าเป็ดเหล่าเดี๋ยวเฮาไปไซกันเลยหินหนอกติดตามต่อไปหินหนอกนี่เป็ดเท้าเป็นอันนี่หินหนอกเป็ดมันมูสายเป็นสายเป็นสายหนึ่งเดี๋ยวเฮาไปไซกันเลยหินหนอกเบอร์ต้นไซเลยไอวิธีไซเบ็ดยืดดมันมูหินหนอกเป็ดประกด ปกปดปันังใส่เดขึ้นอเพยกนึงเขาจะใส่ปันเบ็ดนี่ซิบหาล่งซิบหาขอไปหน่อยเขามีเบ็ดมามือน,นี้จัะเพกว่<ป>าเด็ดมันซิบหาเพคขึ้นหนอ เป็ดเวล่าต่อไปเลยพี่น้องเป็ดกันกับมีพี่น้องเป็ดกันนี่ใส่เม็ดทุกอย่างเลยตุลาดดี ปกักระทิงปัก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 อะไรเนาะ ফেক্টিছ চাই ফেক্টিছ চাওঁ বিনাওঁ

มีเวลาเดี๋ยวมาแต่จักกัรให้เอฟซีเดี๋ยวเบิง้งหมดหมดแล้วเบิ้งล่างต่อไปพี่เนอะ โอ้มะแข่งคมพี่น้องนี่แข่งคมองมแข่งคมแข่งคนอะมาแข่งเข้าใส่มากกว่า มัดมัดล่างนี่ล่างสุดท้ายเนาะพี่เนาะอีแต่ว่าอื่นเขาจะพยายามทำกันว่ารอหลุนเบื้องว่าจะได้บม่ได้พี่น้องรอหลุดมื้อในเสาพี่น้องเจอกันมื้อในเสาเจอกันมื้อในเสาร์굿มื้อนิ่งหกเมืองเสาร์มือนี่ยจะมายามยามเบ็ดเขาใส่เมื่อวานนี้นี่มุ่งจัดการตอนเสาร์ฝั่งนัานนท์ฝั่งไทยอำเภอเชียงคองจังหวัดเชียงราย การการเดี๋ยวเขาอยั้งเลยพี่นนางทีมงานบีเคาลังลลกฮาเบด <c oughs> ได้บ่ได้บ่ <c oughs> มันไล่ามาไตา่กกา đặt những nồi đấy để mình. Ôi để nằm lé đi nè. Ừ, lạo, hên lạo nè Ô, mát, mát, mát đi nọ Thầm ít tẩy lưới, thầm ít tẩy lưới คุณนุ่ยคือนุ่ยไงตัวใหญ่ดิตัวใหญ่ดิขับีเตเลยพี่น้องนี่มันมันดินนี่นี่บอโอ้มากินอะกินเยเอาแมนี่นี่มนมัน้ยโอ้ตัวเลยโตัวเลยตัวเลยพี่น้องนี่นี่นีอีกอนี่สตัวสตัวมันแล้วมนี่มันแล้ว Hey, màn lấy không Lăng ít cậu đầy lấy phía đường ấy màn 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 mình heo heo à, xảy ba. Có nổi khuất tôi vậy. Thái cái cây มิดเซียมงีบงบเี่บัดในกเก็บเก็บเก็บเพหนึงมันมีสิบหาบหขอพี่ด้กมีสิบป้ายเพคเบิ้งไว้ใด้จักโตให็นจักโล

ไปล้างต่อไปเลยเหรน้างนี้ีทรงัตนี่มันมันมันโอ้ตัวใหญตัวใหพี่เนาะนี่ลบ้งีทองล้งีองตัวนี้ก็กินเลยโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่เนาะยุกยกยกยกเนี่ยมนุษเอออ๋อเลืองกนเลืองตัวใหญ่ตัวใหพี่น้องไปออกก่อนนี่นี่โอเคบันบาน สวำแคนสำคนสำคนพี่น้องวันละนะ้าหมืนแลา้เปน,น้อต็มคูเลยโอ้ส่ใหญ่พี่น้องนี่างนี่แกินได้นู่นนี่อ๋อส่ใหญ่สำเค้นเลยพี่น้องมาวัานนึงด,ดืด้ออ่ะมัน่ได้ดกดอ่ะงากระม เ,กเกนกาห,หีเนเกาวีเลเมียบางียยไส์ก็ไม่หินหน่อยมัหลกกักแหลพองแล้วต้น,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 นดินต้นใหญ่ไดห่ล้อหนึงเนี่เกือบลเลยนี่ซ้ตัวเลยัดแน่ก้นหน่อย

mãi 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 mát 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 mãi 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 nồi nữa mãi nồi nữa mãi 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 đi mãi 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 Mình lắm tôi bay lên nó ai nham nham oh man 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 kìao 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 6, kìao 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 đơm, kìao đơm kìao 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 chiếu, kìao chiếu kìao chiếu kìao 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 ใส่สมอยน่ะจะได้ใส่สมออ่ะสมอกันหน่อยเออต่อ <c oughs> ไปก็ใส่บิ๊กโออวันหนึ่งกับใส่ใจได้หรือเปล่าสม่าสมาเบ <c oughs> ื่งบรบรยากาศบรรยากาศฟังไทยฟังไทย xới ngàm xới ngàm hay yêu ha kim thì nào nhắm mà nhắm mà hai cây này nào chị xuôi xuôi เที่ยงวามาแล้วอาชันโอ้นี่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 ใส่เดิมใส่เดิมใส่ตะกี้ใส่จิ๋วใส่จิ๋วใส่สมโมตัวอะไเจ็ดตัว้เลยกันอืมต่อไปต่อไปพี่น้องเหมือนแหละ ไบทางต่อไป่น้อเลยเลซับไปเลยนี <sa> <fantastic> ่นี่กมาละมาแล้วมาแลเฮ้ยันกันมันอ้มมันมันนี่ได้เติบได้เติบมน่ะนี่โอ้ปกตินีง่ญ่แล้ว ตัวที่ไช้หท่านี้จับแล้วว่าผิวรืดเห้ยเหดเนี่ยมันเห็ดเนี่ย,นนยตัว่างลายตัวเลยนีใย่ใช้สวยใช้สวยเข้ามาเข้ามา,มเ,าเปลี่ยงเยอะเนะงานเข้าแน่ เบิ่งวานจะได้บ่ได้พี่น้องเกือบจะหมดแล้วโอ้มัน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 การน่ะเน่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 ดึกดึกดึกดึเหล่พี่น้องตัวใหญ่บ่ตัวใหญ่บ่โอเคโอเคตัวที่เก่าเลพี่น้อง ê ô thầy chú thầy chú có ba đẻ chín tuổi à chín tô thì chín đây ใส่จิวมาเลยเอ้าให้มาสุดพลุนตาผิดหรอกนี่ทห้สุดพลนปมาเพิ่งปลาหรเพิ่งปา พอตรงป่ากจักโตนหนึสองสสี่ห้าหกเจ็ดแปใส่ก็เลยก็สิบตพ่นนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าปเก่าิบตน้องโอ้ยคำไรเป็นอันกิโลกันนะแม่กิโลนึ่งเี่น้ออว่ากิโลนึงมันนี่ก็มันอยู่มันอยู่มันอยู่แต่ว่าฉันมีโอเคแล้วจะรับลิดดีก่อนที่จบเพลงนี้เนี่ย มาก็กดกันไหลแต่วเมื่คินต่อไปก็จะคล้ายๆดีเนาะเช่กันไม่กินนะบายบาย